ไดมอนด์อพาร์ตเมนต์โชคชัย4 ซอย
เททุกอย่าง
18พร้อมฟิตเนสและสยามแบดมินตัน
ลม
กาแฟเช็คอินกินแล้วแฟน
อีสานอีสาน
เอาไว้แต่เหิงเลยเตียเนี่ย
ชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณ
ครับ
อีสานเถี่ยเลย
เองสิคะ
ของแท้ๆเลยนะ
ใช่ ถึง
ยอดครับ
ลาบเป็ดมันนี่ลาบเป็ดบอกไปเลย
ลาบเป็ดนี่
แม่น
พิสดารเลยเนี่ย
อ่ำเป็ดอ่ำเป็ด
คุณยังรักและอะไรเขาอยู่ใช่ไหมครับ
เราต้องเอาแบบ บ่ให้มีอันแม่น่ะ
กับบทเพลงและเสียงร้องที่มี
บ่ต้องมีอันตอนไหม
โอ
เสน่ห์เป็น
้
แม่นครับ
เอกลักษณ์ของตัวเอง
เราไปส่งใส่ตอนนี้เราเป็นได้กินเลยบัดนี้
แดงจิตรกร
ครับ
ผมว่าสิบ่กินแล้วลาบสุกอ่ะ
โอ้ บอกไปอีกละ
แดงจิตรกรชุดเปิดจำหน่ายแดงจิตรกร MP3 และ
อีหลี มันก็สุกแล้วแต่ว่าเลียด ดิบซื่อ
VCD ดาวน์โหลดทุกแผงวันนี้โดย
บ่แล้วเราลวนสุกเบิดแล้วล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน
ครับจันเลย
ท็อปไลน์ไดมอนด์
ว่ากินเราเราพากันติดหนีเนี่ย ขวดดินี่ติดมานี่
เพชรสหรัฐชุดใหม่เพลงใหม่
กันที่
โอ้
สนุกกันทุกแช่งใส่ซอง
ก็บอกนะ เดี๋ยว
ร่วมเพลงดีทุกบทเพลงและเพลงดังมันทุกเพลงเพชรสหรัฐอัลบั้ม
อ่ำเป็ด
อันนี้อ้ำบ่ครับเขาเอิ้นอ้ำบ่
9 สิงหาผู้บ่าวดาวเทียมมีจำหน่ายทุกแผงโดยท็อปไลน์ไดมอนด์อยู่แล้วสนับสนุนโดยกาแฟเช็คอินและไดมอนด์อพาร์ตเมนต์โชคชัย4ซอย18ฟิตเนสและสนามแบดมินตัน
บ่แม่นลาบหรอกติลาบอีกแบบหนึงบ่
กาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบ
เฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะอันนี้เนาะ
หาคำตอบด้วยตัวคุณเองสิคะ
ตกนะ
งาน
นี่น้องเราเข้านอนกันเถอะนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะพี่ นี่ค่ะ ดื่มกาแฟเช็คอินแก้วนี้ก่อนนะคะ
โอ้เลียดหน่อยโพดเนาะ
ขอบคุณกาแฟเช็คอิน
ขอบคุณกาแฟเช็คอินที่ทำให้ชีวิต
ที่ทำให้ชีวิต
เลือด
คู่ของ
คู่ของเรา
หน่อยเนาะ
เรามี
เลียดหน่อยครับ
มีความ
ความสุข
เลียดหน่อย
สุขทุกครั้ง
ทุกครั้ง
กาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบ
เลียดหน่อย
หาคำตอบด้วยตัวคุณเองสิคะ
นี่น้องเราเข้านอนกันเถอะนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะพี่ นี่ค่ะ ดื่มกาแฟเช็คอินแก้วนี้ก่อนนะคะ
โอ้เลียดหน่อยโพด
ขอบคุณกาแฟเช็คอิน
ขอบคุณกาแฟเช็คอินที่ทำให้ชีวิต
ที่ทำให้ชีวิต
เลือด
คู่ของ
คู่ของเรามี
หน่อยเนาะ
เลียดหน่อยครับเลียดหน่อย
ความสุขทุกครั้ง
ครั้ง
กาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบ
เลียดหน่อย
หาคำตอบด้วยตัวคุณเองสิคะ
ใช่แล้วครับ กาแฟเช็คอิน กาแฟสมุนไพรสำหรับท่านชายโดยเฉพาะ เพื่อความสุขของคุณและคนที่คุณรัก กับ Isuzu Mu-X Blue Power ความสุขจากมิตรภาพในห้องโดยสารกว้างสบาย ความสุขจากความท้าทายของเครื่องยนต์แรงสะใจ ความสุขจากความท้าทายของช่วงล่างที่นุ่มนวลความสุขจากระบบความบันเทิงใหม่ล่าสุดโดย Kenwood Isuzu Mu-X 1.9 และ 3.0 DTI Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัวคุณ
โอ้โหยังว่าเสียไม่เขียนว่านี่หลายเติบ
คุณกำลังฟัง
หอมเนาะเรียมันหน่อยแม่น
วิทยุเพื่อธุรกิจ
หอมเลยเฮ้ยไอ้มืดมาไว้
ท้องถิ่นคนลูกทุ่ง FM 90.50 เมกะเฮิรตซ์
อันนี้สมแล้วถึงเลือด
ลูกทุ่งบันเทิง มหาสารคาม
ซอยไงล่ะ ซอยดิ หอมบักซีใบหูด
ไปเงือ
เดี๋ยวเจ้ายิน
ลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ
ออกมาได้ออกมาได้
ลูกทุ่งบันเทิงดำเนินรายการโดยวีรยาสายสีสด
ปรุงเลยเลยครับ
ของสุดท้ายก็ได้ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกเนาะ แม่นบ่กินบ่เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆบ่นั่นมันก็สิกินบ่ได้คือเก่าดอก แม่นบ่
แบบลูกทุ่งเลย
บัดนี้เวลาเรากินหุ่นเราก็สิรู้ว่าเออแซ่บตัว แม่นบ่ แต่ว่าบ้านอย่างหนึ่งบ่กินนี่ผมอันนี้บ่หลายเดิ
เออ
คนอย่างหนึ่งบ่กินแม่น
รุ่นเนี่ย
นี่คือมันแซ่บแล้ว
โหดแท้
เดี๋ยวสิได้กิน
อืมผงชูรสด้วยเนาะ เอาน้ำตาลใส่กัน
เกลือใส่บ่เกลือใส่ นะ มาเด้อ โอ้ขัวบ้านเฮาตำเองมื้อเช้านี้
โอ้ตำเองเลย
แม่นตำเอง
สุดยอดสุดยอดเราแบบลูกทุ่งเลยเนาะ
ตำเอง แม่ลูกทุ่งแล้ว
ใส่เลย
น้ำแข็ง แค่นี้ก็มันเอาผักมาใส่อีกนี่เป็นได้กิน เพราะมันตัวน้อยโพดอะบ่เลี้ยงกันน่ะ อันนี้บ่ได้ผักด้วยนี่
บัวผักเลยเด้อ
ครับแม่นซอยเอา
เกลือดิ
แม่นครับ น้ำปลาก็บ่ทอเกลือดิ บางครั้ง
เกลือเดี๋ยวได้เบิ่งก่อน อ้าวครับเกลือ
โอเค จบแล้วบ่เนี่ย
ปากดีเจ็บหัว
บ้านของเรา
เป็นแบบบ้านๆลูกทุ่งเลยเนาะกินกับ
ลูกทุ่งเลยข้าวคั่วตำเองหอม
ครับง่ายๆเลย
ต้องไปซื้อ
นั่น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 เหยียบเองด้วยอ่ะ
ขั้นออกกันเฮ็ดเป็นสุกไว้เลย
อ่า
เฮ็ดเป็นสุกไว้อยู่หั่นล่ะว่ามันนี่
ถ้านอกผม
ได้ไหมมันสุกไปแล้วรู้ยัง วางเลย
วางวาง ขอทาย
หอมเย็นพวกหนาสิ
มันเอาหมกน้ำมาไปน้ำ
มันขาดเลยล่ะ แม่นขาดผสม
เอาไว้นั่นหน่อย
ก็พวกหนาสิ ขาดแต่ผสมมันบ่ ปวดได้ไหม เขาใส่ไปแล้ว มันอาจจะหน่อยอยู่พริก
นั่นไปอีกแล้วไปอีกแล้ว แก่สูงออกเนี่ย
ได้พอแล้ว
อ่า
นี่ว่าขาดแต่ผสม
ใส่บ่ครับใส่สมบ่
แม่นใส่บ่
บักนาวบ่ได้ใส่หยัง
แม่นก็ได้เบิด
มดแดงดอกที่บอกคนละอย่างบ่
โอ้ยลาบหมดแดงเขาใส่ลาบปลาลาบยังไม่เสือเนาะ กินถ้ามีเพราะ ต้มมีอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ต้มทีหลังเป๊ะๆกัน
มีอ่ำบ่อ่ำเป็ดเนาะ
แม่นอำนี่ อันนี้ก็ไม่ได้พักไฟเอาสิ
ครับ
ค่ะและนี่ก็คือผลงานเพลงตามรอยพ่อสอนคำสอน
นี่คือบอกนาวเลย
ครับนาวใส่บักนาวเนาะ
พ่อยืนยงนะคะ ผลงานเพลงของ โตอบิวมาใหม่เข้าไปค่ะหนึ่งเพลงที่ เลือกมาเป็นเพลงเริ่มต้นในช่วงทักทายนะคะชั่วโมงที่2 9:18 นาทีขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะเพลงผู้ยืนยง
เย็นบ่ พอดีครับพอดีพอดี เดี๋ยวหัวอยู่บ่ใช่หัวอยู่บ่
เอาขัวใส่บ่ซั่น
นะคะยังเหลือ1 ชั่วโมง
ใส่อีกบ่
ให้มันเข็นๆจักหน่อยเนาะ
นั่นนะคะแน่นอนเลยค่ะ
แม่นครับ
เอาใส่จักหน่อยก็ได้ครับ
เดี๋ยวพิเศษพิเศษเด้
หน่อยบ่
อนะคะค่ะและก็คุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะขอบคุณเ
ตำมันไงไอ้มือตำมัน ตำมือส่ง
ข้าวคั่วใส่หลายแฮ่งแซ่บเด้อถ้าดอก
จ้าของเบอร์นี้นะคะ
แม่นเขียนเนาะ
อืม
0962541ขอขอบคุณท่านครับพี่
ใช่ไหม
ผมขอเพลงน้องให้ท่านนะคุณแม่หวันคุณแม่หวันคุณแม่เด้อค่ะมอบให้ท่านเด้อค่ะเด้อ
ครับครับเอาบาดคั้นเลย
เขียนเอาไว้กิน
ท่าน
เลียดไปเนาะเอากินนั่น
7443นะคะแม่หวันฝาก
น้องเนี่ยมันสุกไปแล้วล่ะเอาเรื่องกันนะ
ขอบคุณที่ ขอเพลงน้องไป นะคะค่ะ
เลียด
ค่ะก็ท่าน
น้องกินแล้วสูงมาอีกอย่างนึง
ที่ขอบคุณนะคะว่าท่านอย่ายุ่งกับเมียสิโอ้ยบอกว่าเป็นลูกเขยสะดอกนะคะพอดีเลยฝากก็มีเบอร์3เทียในตกบ่แม่นค่ะนะคะ
ครับ
หอมครบเลยถึงเอาครัว
2501 ขอเพลงเพิ่มเติมเขามานะคะฝากให้ท่าน
บ้านน้องเนาะ
ครับ
ท่านหวันเด้อฟังอยู่บ่ท่านหวัน
ทำเอง
ค่ะฝากให้ท่านนะคะเพลงง้อเปลี่ยนใจสามารถนะคะจากอัลบั้มชุดใหม่ขอบคุณมากๆเลย
ไปอาจารย์เมียว เดี๋ยวไปยัง เดี๋ยว
ที่มือเดี๋ยว
ที่ติดตามและก็แนะนำผลงานเพลงเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะคุณผู้ฟังจะอยู่ไกลอยู่หมองได้กระซัง
เอาซีมึงนู่นครับ ผ่านไหน
จับแล้ว
นะคะค่ะผู้ที่กำลัง
ผ่านบ่
รอก่อสร้างนะคะค่ะ
อ๋อเอา นี่แหละครับอำ บ้านนอกเฮาอำไทยบ้านเอาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ในห่างในเอกชัย นะคะมีโอกาสทักทายทาง
แซ่บชิมมึงชิมมึง
คลื่น 90.50 เมกะเฮิรตซ์มีโอกาสทักทาย
อ๋อ พอแล้วบัดนี้